และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ย ชาติประกอบด้วยอะไรคะคุณครูจำได้ไหมคะ เออชาติประกอบด้วยสองสิ่งอ่าแผ่นดินแล้วก็คนจะต้องอยู่คู่กันนะคะถ้าเกิดว่า
คนกับแผ่นดิน
แผ่นดินใดไม่มีคนนะคะแผ่นดินนั้นก็จะเรียกว่าที่รกร้างอ่าแต่ถ้าเกิดว่าณที่แห่งนั้นนะคะมีคนแต่ไม่มีผืนแผ่นดินก็จะเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าชนกลุ่มน้อยนะคะในพื้นที่อำเภอโพนทรายของเรามีชนกลุ่มน้อยไหมคะ
ชนเผ่า
มีแต่ชนเผ่าเนาะอ่าแต่ถ้าอย่างเราเรียก ชุมชนเขมรอย่างเงี้ยถือว่าเขาไม่เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะเพราะเขายังถือบัตรประชาชนมีสัญชาติเนาะแต่ในเมื่ออดีตเขาก็เปรียบเสมือนชนกลุ่มน้อยในที่อ่าประเทศไทยของเราน่ะยังไม่ได้รวมเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันนะคะหรือเรามาจากไหน มีหลายๆทฤษฎีนะคะว่าเรามาจากที่ไหนบ้างนะคะแต่จะมีอาทฤษฎีหรือข้อสันนิษฐานแต่อันนี้ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะคะเราจะเห็นจากภาพนะคะเป็นโครงกะโหลกนะคะจากบ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีอ่ะทีนี้ ทุกท่านลองสำรวจตัวเองสิคะเขาบอกว่าเราไม่ได้มาจากไหนเราอาศัยอยู่ตรงนี้แหละแต่ส่วนไหนที่ทำให้ข้อสันนิษฐานนั้นเชื่อว่าอย่างนั้นอ่ะ
ฝ่ายฝ่ายกระดาษใส่หลุด ฝ่ายฉากนั่นแหละ
ท่านอาจจะมีการผสมผสานของเชื้อสายเนาะกามนะคะกามเราเป็นยังไง
โดเนาะ ฝรั่ง จามเรียว
กำเรียวแหลม
เรียวต้องไปเกาหลีมาแน่เลยนะคะหัวกะโหลกเราเป็นยังไงคะ
แหลมคม
อ๋อบานบานที่หูบานบานถ้าท่านมีลักษณะ
บ้าน
ไม่ร้อยยา
จมูกเนาะไม่ค่อยจะโด่งมากเออใช้อย่างนี้นะคะไม่ค่อยจะโด่งมากกรามมีความใหญ่แล้วก็หัวกะโหลกแบนท่านจะตรงตามทฤษฎีนี้ที่บอกว่าท่านไม่ได้มาจากไหนแต่ท่านอยู่ที่นี่แหละก็จะดูตามส
ทำเยอะดีเมย์ตลอด
เก้าแต่จริงๆแล้วพระองค์เนี่ยทรงงานเคียงบ่าเคียงไหล่สมเด็จพ่อมาโดยตลอดนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบที่เราสามารถไปใช้กับนักศึกษาหรือผู้เข้าอบรมในการที่จะตอบคำถามด้วยนะคะ อ่าเห็นไหมคะอ่านะคะพระราชกรณียกิจด้านศาสนานะคะพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตนะคะในทุกๆฤดูนะคะและเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็คงทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตเป็นเข้าฤดูไหนคะคุณครู ผู้แขนฤ ดูไหนคะ
ฤดูหนาว
อ่าฤดูหนาวดีเนาะไม่ตอบฤดูฝนนะคะอ่าก็เปลี่ยนเครื่องทรงทุกๆฤดูนี่คือพระราชกรณียกิจทรงพระอ่ามีพระราชกรณียกิจด้านด้านการศึกษานะคะก็คือมีโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเอง จนดอกบัวมันเหี่ยวอะค่ะนี่แหละในหลวงก็ไปเห็นรูปนี้ที่เขาถ่ายมาจึงนำมาเป็นไงคะพิมพ์ลงในธนบัตรใบละ หนึ่งพัน เท่าที่หนูดูแล้วอ่ะมันจะมีแค่ หนึ่งพัน ใช่ไหมที่มียายตุ้มแบงค์ยี่สิบก็ไม่มียายตุ้มห้าสิบก็มียายตุ้มแบงค์ร้อยก็ไม่มียายตุ้มนะคะอันนี้คุณครูสามารถที่จะนำไปใช้สอนกับนักศึกษาได้นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคลิป คลิปวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตก็ลองดูได้